สวัสดีคุณผู้ชมฮะ มาเรามาดูกล่องดนตรีกันดีกว่าครับ ก็จะเป็นออกแนวอังกฤษนะครับ กล่องดนตรีนี้ทำจากไม้นะครับผม อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นโบสถ์หรือว่าเป็นโรงเรียน มีหอนาฬิกาข้างบนแล้วก็เป็นรถแท็กซี่ด้วยครับ กับตู้โทรศัพท์ นะแกะดูข้างในกันเลยดีกว่าฮะ นี่ได้แล้วครับ เป็นอย่างนี้นะ นี่คือกล่องดนตรีทำจากไม้นะครับ อันนี้ก็คือหอนาฬิกา ตู้โทรศัพท์ แล้วก็อันนี้ป้ายรอรถเมล์หรือเปล่า หรือเสาธง ประมาณนั้นนะครับ สวยแปลกตาดี แต่อาจจะชิ้นใหญ่นิดนึงสำหรับต้องหาที่วาง ส่วนด้านล่างก็ไม่มีอะไร ตามนี้เลย อันนี้คือตัวหมุน อันนี้คือปุ่มปิดเปิดครับ on และ off เวลาเราหมุนมันจะไม่ทำงาน แบบนี้นะครับ มาเราลองเลยกันแล้วกัน เปิด นี่มันจะเป็นแม่เหล็กแบบนี้นะครับ เราจะตั้งกลับด้านก็ได้ฮะ หรือว่ากลับหมุนไปด้านนี้ก็ได้ หมุน มาแล้ว อ้าว หมด หมุนใหม่กันนะ บ๊ายบาย